กลับมาสแกนการเมือง
ไปที่ข่าวหมูกัดกันสักข่าวเถอะ ผมเรียกข่าวหมูกัดกัน
อ๋อ
อย่าโกรธนะอย่าโกรธพี่เพื่อนน้องอย่าโกรธกันนะ
ค่ะ
จริงใจเกินไปนิดนึง
เออรักดอกจริงหยอก
ยังไงก็ไว้ชีวิตผมไว้หน่อยนะ
อืม
อ้อย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง เอ่ออีกไม่กี่วันข้างหน้า เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จะจัดอีเวนต์การเมือง
ค่ะ
ตั้งชื่อว่าเปิดความลับประเทศไทยภาคสอง
รายละเอียดรอติดตามสัปดาห์หน้า
รอติดตามรอติดตามรอติดตาม
ค่ะ
แต่นาทีนี้ไปกันที่ไปกันที่
การเมือง
ลุงป้อมก่อน
ลุงป้อมค่ะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพปชรพลังประชารัฐ
เป็นที่รู้กันนะน้องตกปลาในอ่างพี่ เป็นที่รู้กันนะรวมไทยสร้างชาติดูดสส พลังประชารัฐ
ค่ะ
นักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามลุงป้อมเมื่อวาน
อืม
เซ็งไหม
อืม
จะเคลียร์ไหม ทางการเมืองจะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนั้น
เออ แยกกันแบบนี้
ไปฟัง
แย่งกันดูดแบบนี้
ไปฟังลุงป้อม
ค่ะ
สักนิดหนึ่ง
เชิญค่ะ
ว่าไง ว่าไงมีอะไร ไม่มีหรอกนะ
มี
อย่าไปว่าผมเซ็งเซิงอะไรผมไม่เซ็งหรอกนะครับผมไม่มีอะไรเซ็งหรอกผมก็ตื่นเต้นอยู่อยู่ทุกวันเนี่ยอย่าไปเซ็งใครคุณเซ็งอะไรคุณ
มีเซ็ง
มาว่าผมเองอะครับ
เครียดอะไรไหมไม่เครียด
ไม่มีเครียดนะครับผมไม่เครียดอะไรเลย
คือ
ก็ถามก็ถามก็ดูดิ
เรื่องพรรค ท่านคะเรื่อง
ถามก็ดูดิ
ไม่นะสสเราโดนดูดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเครียดอะไรไหมคะ
ไม่มีไม่ก็ดูไปดูมากันนี่แหละครับ
ก็คือว่า
ก็
นายกดูดไปลุงป้อมจะดูดกลับนะฮะ
เออไม่ผมไม่ดูนะผมก็ดูใครดูก็ ผมจะไปดูใครมา
อ๋อก็เห็นพลังประชารัฐไปอยู่กับพรรคพลเอกประยุทธ์
อ๋อก็ก็ไปก็พรรคเดียวกันนี่แหละครับนะครับไม่เป็นไรหรอกครับ
อ่าพูดได้ไหมคะว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคพันธมิตรกัน
โอ้ก็มันก็ พลเอกประยุทธ์กับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยนะ
อ่า
ก็ไม่มีอะไรกับผมก็ เออท่านก็อยากไปอยู่นู่นก็ไปผมไม่ว่าอะไร ผมไม่มีปัญหาหรอกนะ
แยกแยกกันไม่ใช่ว่าขัดแย้งแตกแยก
โอ้ผมไม่มีความขัดแย้งกันเลยอยู่กันมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วจะมาขัดแย้งกันคุณถามเลยค
เพราะ แต่แนวุทาง
ณถามทุกวันเลยนะ
ไม่แสดงว่าวันนี้เป็นความชัดเจนนี้
ประชาชนรับทราบด้วยนะครับว่าผมไม่ได้มีความขัดแย้งนี่ผู้สื่อข่าวถามเองนะครับ
ค่ะ
ว่าให้ผมขัดแย้งผมว่าผมผมขัดแย้งใครผมไม่ขัดแย้งผมไม่ขัดแย้งกับคุณด้วย
ไม่ท่านท่านพูดดี
ไม่ขัดแย้งกับใครทั้งนั้นนะครับ
ดีค่ะวันนี้ลุงป้อมพูดให้ชัดเจนว่าการที่ท่านนายกแยกพรรคไปเนี่ยคือเป็นแนวทางแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ก็เป็นเรื่องของท่านนายกต้องไปถามท่านนายกเอง
อ่า อ่า
นะครับว่าเป็นแนวทางอะไรไม่รู้ก็ท่านจะไปก็ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าท่านจะไป
ไม่ไม่น้อยใจไม่อะไร
โอ้ยผมไม่น้อยใจหรอกมันจะไปน้อยใจเลยผมมีลูกพรรคอีกร้อยกว่าคน
โอ้โห
สองร้อยสามร้อยคนนะครับที่จะต้องอยู่ที่จะต้องทำงานร่วมกันพรรคนี้จะต้องเป็นพรรคที่เป็น เป็นหลักให้กับประเทศชาติต่อไปนะครับ
พลังประชารัฐจะไม่แบบ
อ่า ไม่มีเกี่ยวแล้วครับมีคุณว่าเองนะครับคุณว่าเองมี มีคุณวาสนาจะว่าเองเท่านั้นนะครับ
อืมพี่เล็กษณะวาสนาว่าเอง
บางคนเขาก็บอกว่าไอ้เพราะคำว่าก็พรรคเดียวกัน
นี่แหละ
จะเป็นเรื่อง
ใช่แล้ว
ก็เพราะไอ้คำว่าก็พรรคเดียวกันมันจะกลายเป็นสายล่อฟ้าเขาพูดกัน
มีคนบอกเหมือนกันสะกิดมาเหมือนกันขีดเส้นใต้คำนี้ไว้เลย
เขาพูดกัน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 
อืม